สวัสดีค่ะ ทุกๆคนวันนี้หนูจะ เอาของที่อยู่หน้าทุกคนไปทำบุญพรุ่งนี้นะคะ อย่างแรกเลย เรามาอธิบายกันก่อนว่า เราก็เอาของอะไรมาบ้าง
โอเคค่ะ
อันแรกก็คือมาม่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นมาม่า หมูสับที่มันเผ็ด มันเป็นห่อสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ คันอันที่สองนั่นก็คือสบู่ จะเป็นสบู่กล่องสีชมพู แบบนี้ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ นั่นก็คือปลากระป๋อง นี่ค่ะก็จะเป็นกล่องแดงๆ แล้วก็มีรูปปลา
โอเคค่ะ หนึ่งชุดเราประกอบไปด้วยอย่างละหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
โอเค ทำไงคะ
อันแรกนะคะก็คือมาม่า เราจะใส่ถุงนี้ ใส่ให้หมดเลยเหรอ
อย่างละชิ้นค่ะหนึ่งถุงก็คือมีอย่างละชิ้นนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้คือถุงแรก
ไม่ใช่ค่ะถุง หนึ่งถุงมีสามอย่างค่ะใส่มาม่าไปแล้วก็ใส่สบู่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ใส่สบู่
แล้วก็ใส
จากนั้น่ก็
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ค่ะ
ใส่เข้าไปเลยค่ะ
โอเคค่ะก็เสร็จแล้วหนึ่งถุงค่ะ
นะคะหนึ่งถุง
ที่เหลือก็ทยอยใส่ค่ะเอาวางไว้
ใช่ แล้วเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะวางไว้ด้านบน
แล้วก็อันที่สองนะคะ อันนี้
ค่ะ
นี่เอาเป็นถุงใสแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะเอาถุงไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ พรุ่งนี้มีใส่บาตรทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้ง
อาหารแห้ง
เราจะใส่มาม่า
ค่ะ อันนี้คือร่วมทำบุญ่วันเข้าพรรษา
สบู
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ปลากระป๋อง
ค่ะ
นี้นะคะ แล้วก็
โอเค
จากนั้นก็จะเอาถุงอุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาถุงที่ดีค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเค
ไม่ใช่ ถุงมันปลิว
<laughs>
นี่ค่ะถุงนี้อาจจะเล็กอาจจะ ใส่ลำบากนิดนึง
ค่ะ น้ององุ่นชอบทำบุญไหมคะ
ชอบค่ะ
ค่ะ
เหรอ
มัดเออโอเคค่ะ
นี่นะคะอุ้ย
น้องๆอย่าลืม อะไรคะ
แทบค่ะ
<laughs> น้องๆอย่าลืม ทำบุญตักบาตรถ้ามีโอกาสเหมือนน้ององุ่นนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะโอเค ให้น้ององุ่นลาทุกคนด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่องุ่นก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้เราก็ไปกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย